อ่ะก็วันดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับ วันพระวันแข็งนะครับ วันขึ้น 15 ค่ำนะครับ เดือน 5 นะครับ หลังจากคืนนี้นะครับ คืนนี้ผมก็จะให้ทางบ้านนะครับ ให้ดูดวงจันทร์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเอาได้นะครับ ผึ้งเดือน 5 15 ค่ำนะครับ ผมก็จะให้เอานะครับ วันนี้ทางบ้านนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้กลับไปนะครับ วันนี้ผมยังติดภารกิจนะครับ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวนะครับ เหมาะแก่การทำบุญนะครับ ผมได้ทำบุญนะครับ กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่วันนะครับ แล้วก็พี่เพชรอะไรต่างๆนะครับ เขาก็ร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็คุณแม่กิ่งนะครับ ก็ร่วมทำบุญกันมานะครับ วันนี้ก็ทำบุญก็กะว่าจะทาสีนะครับกำแพง นี่ กำแพง รั้วของโบสถ์นะครับ ก็รอบๆไปเลยนะรอบๆไปเลยนะครับ นะ ก็มาช่วยกันหลายคนนะครับ มาช่วยกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็มาขัดนะครับ ขัดดินนะครับ ขัดสนิมให้มันออกนะครับ แล้วก็ผมจ้าง ช่างมานะครับ ช่างสองคนนะครับ เนี่ย จ้างช่างคนหนึ่งนะครับ ให้มาทาสีนะครับ เขาบอกว่าตัดผมก่อนนะครับ ดูนะเขาบอกว่าตัดผมก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นช่างที่ เราอยู่กันเองนะครับ ก็ให้เวลาเขานะครับ ให้เขาตัดผมก่อน เดี๋ยวให้เขามา ทำให้มันเสร็จนะครับ ก็ ถือว่านะครับเอาบุญมาฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ขอให้บุญนี้นะครับนะบุญนี้บุญกุศลนี้ที่เราได้ร่วมทำกันนะครับ ไปหาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ คนที่คอยให้กำลังใจผมนะครับ แล้วก็คอยสนับสนุนผมอยู่ตลอดมานะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็รอช่างก่อนนะครับ แล้วส่วนนะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับน้ำผึ้งเดือน 5 เดี๋ยวค่อยไปนั่งเล่านะครับ เรื่องราวของน้ำผึ้งเดือน5นะครับ ว่าจะมีการ จองจับจองกันนะครับ คนจองมันก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะไปบอกรายละเอียดนะครับ ว่าการสั่งจองกับผมมันเป็นยังไงนะครับ น้ำผึ้งจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ไป ก็นะครับก็ระหว่างรอช่างนะครับนะรอช่างเราก็มาคุยกันเรื่องน้ำผึ้งก่อนนะครับ หลังจากที่ช่างเขาก็ตัดผมอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยรอช่างไป นำสีรองพื้นนะครับ มาทาเพราะว่า ล้างน้ำนะครับ รอบกำแพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอแค่ ใส่กัน ใส่รองพื้นแล้วก็จะใส่สีนะครับ สีของเดิมนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็รอก่อนรอช่างเขาก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำคลิปอยู่โว้ย ตัดนี่ละ บอกมาฟังได้เนี่ยนั่น เอาเข้าไป ก็มาคุยถึงน้ำผึ้งเดือน 5 ก่อนนะครับทำไมบุคคลทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปสู่โลกภายนอกนะครับเขาต้องการน้ำผึ้งเดือน 5 กันนะครับ น้ำผึ้งเดือน 5 มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับ มีสรรพคุณหลายอย่างนะก็จะเป็นการที่แก้โลหิตจางอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ ถ้าจะอ่านมันก็ยาวนะครับมีข้อมูลยาวนะครับก็ไปหาดูใน Google ได้นะครับพิมพ์คำว่าน้ำผึ้งเดือน5มีสรรพคุณยังไงนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับมันจะขึ้นมาเลยไปอ่านหัวข้อตรงนั้นนะครับน้ำผึ้งเดือน5สีมันนะครับสีมันจะเข้มกว่านะครับหรือว่า น้ำผึ้งนะครับมันจะเหนียวกว่านะครับเหนียวกว่าน้ำผึ้งเดือน3เดือน4นะครับเดือน3เดือน4มันก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเดือน5นะครับคนเขานิยมกันนะครับเขาก็หากันน้ำผึ้งเดือน5มันก็หายากนะครับช่วงนี้ทางบ้านผมมันก็หายากนะครับก็มีเนื่องจากไฟไหม้ป่าบ้างนะครับบางทีก็ฝนตกนะครับทุกวันนี้ฝนตกนะครับก่อนหน้านั้นไฟไหม้ป่านะครับแล้วก็เขาปิดนะครับเขาปิดไม่ให้ขึ้นหาของป่านะครับบนเทือกเขาพนมดงรักนะครับกรมอุทยานเขาปิดนะครับน้ำผึ้งมันก็หายากนะครับผมก็ได้มาเล็กๆน้อยๆนะครับก็มาแบ่งปันกันนะครับน้ำผึ้งที่ผมนะครับได้หาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเริ่มตั้งแต่เดือน5มานะครับแล้วก็เดือน4มานะครับก็มีหลงเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวค่อย จับจองกันได้นะครับแต่นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับผมมาเล่าวันนี้นะครับเพื่ออยากจะให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับหรือใครที่ต้องการอยากได้นะครับน้ำผึ้งนะครับเดือน5ขึ้น15ค่ำเดือน5นั่นเองนะครับเป็นน้ำผึ้งที่หายากนะครับแล้วก็เป็นน้ำผึ้งที่น้อยนะครับที่เขาจะนำมา จำหน่ายนะครับหรือว่ามาแบ่งปันนะครับมันไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเรื่องราวของน้ำผึ้งขึ้น15ค่ำเดือน5นะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับ เรื่องราวนะครับความเชื่อต่างๆนะครับก็มีหลายความเชื่อนะครับใครที่อยากศึกษานะครับอยากเรียนรู้นะครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าวันหลังแล้วกันนะครับเกี่ยวกับสรรพคุณของน้ำผึ้งขึ้น15ค่ำเดือน5นะครับของคืนนี้เดือนหงายนะครับมันก็เอายากแล้วนะครับเมื่อเดือนสว่างนะครับไม่มีใครที่จะขึ้นไปเอาผึ้งนะครับได้ง่ายๆนะครับไม่ใช่ผึ้งอุ่มนะครับไม่ใช่ผึ้งที่มันต่ำๆนะครับแต่เป็นผึ้งที่ต้นใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ต้องตอกทอยขึ้นไปนะครับหรือว่าตอกขั้นบันไดขึ้นไปนะครับการเอามันก็ลำบากนะครับเราก็ต้องหานะครับต้นไม้ที่ต้นไม้ใหญ่เท่านั้นนะครับแล้วก็หาหมอผึ้งจริงๆนะครับถ้าหมอผึ้งไม่มีวิชาอะไรต่างๆนะครับจะเอาผึ้งไม่ได้นะครับน้ำผึ้งคืนนี้นะครับวันที่23นะครับเดือน5 15ค่ำวันที่23คืนนี้นะครับถ้าเกิดว่าบุคคลทั่วไปจะไม่สามารถเอาได้นะครับคนที่ไม่เก่งจริงๆนะครับก็จะไม่สามารถเอาน้ำผึ้งของคืนนี้ได้นะครับเป็นคืนเดือนหงายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาเอาไว้รอนะครับก็ มีจำนวนจำกัดนะครับไม่เยอะนะครับของ น้ำผึ้งเดือน5 15ค่ำนะครับไม่ค่อยเยอะนะครับก็มาบอกกันก่อนนะครับแต่นะครับหลายคนก็สงสัยว่าวิธีที่จะดูน้ำผึ้งเดือน5ยังไงนะครับผมก็มีข้อมูลพื้นฐานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องน้ำผึ้งนะครับของผมไม่มีปลอมแน่นอนนะครับเป็นน้ำผึ้งแท้จากเทือกเขาพนมดงรักนะครับเป็นเทือกน้ำผึ้งป่าจริงๆนะครับผมไม่ได้ว่าจะไปหาสุ่มสี่สุ่มห้านะครับจะมีทีมงานผมนะครับขึ้นป่าขึ้นเขาไปเอามาเท่านั้นนะครับผมจะไม่รับที่อื่นนะครับที่ผมรับไว้เก็บไว้เพื่อจะ แบ่งปันให้กันนะครับน้ำผึ้งนะครับของแท้เราจะดูยังไงนะครับนำกระดาษทิชชู่มาก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานหลักๆนะครับนำกระดาษทิชชู่มาแล้วก็มาหยดน้ำผึ้งลงไปนะครับถ้าเกิดว่ามันทะลุอะไรลงไปนะครับมันก็เป็นน้ำผึ้งปลอมนะครับหรือไม่ก็เราเทน้ำผึ้งดูก็ได้นะครับถ้ามันเป็นสายเป็นเส้นลงไปนะครับก็เป็นน้ำผึ้งแท้แน่นอนนะครับหรือว่าเราจะใช้วิธีนะครับนำไปละลายน้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันละลายน้ำแล้วมันไม่ละลายน้ำมันยังจับกันอยู่นะครับก็แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับก็มีหลายวิธีนะครับที่จะพิสูจน์ว่าเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งปลอมนะครับแต่วิธีนะครับของผมคือนะครับแนะนำให้ซื้อกับผมนะครับ คือเป็นน้ำผึ้งแท้แน่นอนนะครับไม่มีจกตากันแน่นอนผมส่งไปก็หลายรอบแล้วนะครับส่งไปก็หลายชุดแล้วนะครับ3 4 5 6 7 ชุดนะครับที่ผมส่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นน้ำผึ้งเดือน3เมื่อก่อนนะครับผมก็ส่งไปแล้วนะครับแต่ทุกวันนี้เป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับก็บอกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับมีการที่ คนเขาไม่ค่อยได้ไปหานะครับเพราะว่าน้ำผึ้งป่ามันก็มีไฟไหม้ป่านะครับฝนตกหรือไม่เขาปิดป่านะครับเขาไม่ให้ขึ้นนะครับก็มีเรื่องราวมาพูดนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำผึ้งป่านะครับที่ผมนะครับเคยพูดไว้ว่านะครับถ้าอยากจะได้น้ำผึ้งนะครับก็ให้ ติดต่อผมมานะครับในห้วงเดือน5นะครับวันนี้ก็ถึงเวลานะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ทักผมเข้ามานะครับสั่งจองกันเอาไว้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทักมาแล้วไม่ได้ผมก็จะบอกว่าหมดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ถึง นะครับมาพูดถึงเรื่องราคานะครับเรื่องราคานี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีลองทักเข้ามานะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นน้ำผึ้งทั่วไปนะครับน้ำผึ้งเลี้ยงน้ำผึ้งอะไรไม่ใช่นะครับอาจจะมีราคานะครับราคาเดี๋ยวก็คุยกันได้นะครับรับรองว่าผมไปรับมาก็เป็นราคามิตรภาพนะครับเป็นราคากันเองนะครับนะก็เดี๋ยวค่อยทักกันเข้ามานะครับถ้าใครสนใจน้ำผึ้งนะครับวันนี้ผมก็จะไป ทาสีรองพื้น นะครับรอบโบสถ์ก่อนวันนี้เป็นวันพระนะครับก็ร่วมทำบุญหน่อยนะครับผมก็ให้ช่างเข้ามา2คนนะครับนี่ ช่าง1คนนะครับมาถึงก็มาตัดผมซะแล้วนะครับแล้วก็พี่เพชรอีกคนหนึ่งนะครับก็ให้เขาทำนะครับแล้วก็ จะมี เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆของผมก็มาทำช่วยแล้วก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ ไทยพี่ไอหนึ่งแล้วก็ แบงค์อะไรต่างๆนะครับนะเขาก็มาช่วยกันนะครับก็หลายคนอยู่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วในการที่ล้างกำแพงนะครับมันก็ใช้เวลานะครับแล้วก็ รอรองพื้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่เสร็จนะครับวันนี้ไม่เสร็จก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับช่างเขาก็รับนะครับรับ ทำให้มันเสร็จนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญก็มีหลายส่วนนะครับตัดแบบนั้นนะ
มันไอ้นั่นมัน
ไปดูทรงผมช่างก่อน โอ้ยเว้ย ไหน
อันนั้นผมมันยาวมันตัดยาก
เบิ้ง โอ้ยตายนี่อะช่าง โอ้เห็ดบาปเล่ามาเดี๋ยวตัดให้มา เอาช่วงไหนมันเป็นช่วงอื่นไม่ได้แล้วโอ้โหหนุ่มบาเข้าไปหมดแล้วพี่เพชร ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกนู้น เอาเบอร์ 4มา เฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ย เห็นไหมนี่มันกินมันเว้าไปเลยนี่มัน ไหนไอ้น้ำยามีไหม
ผมก็ตัดยาก
ไม่ได้ยากหรอก ผมไม่ได้ตัดยากเลย ไหนอ่ะไม่เห็นมี
ไม่มีวะน้ำยา
โอ้บอกเขาได้นี่พี่เพชร ทำยังไงเนี่ยไม่เข้าเนี่ย พี่เพชรตัดผมไม่เป็น แล้วยังนั่งให้แกทำอยู่เนาะ ก็คิดว่าทำเป็นใช่ไหม
โอ้
ได้ทรงอะไรไม่รู้นี่ กลายเป็นทรงทหารแล้วนี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ โอเค อ้าว อันนี้รองพื้นรองพื้นใช่ไหมช่าง
ใช่
อันนี้รองพื้นนะ รองพื้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาทาทับอีกทีหนึ่ง
นั่นแหละ
เขียวเลย เออว่ะเข้าท่าว่ะ นะครับ ก็เริ่มลงมือนะครับทาสีรองพื้นนะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวช่างเขารับผิดชอบพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเขาทาให้เสร็จนะครับตอนนี้ก็ รองพื้นนะครับก็ทำมาตั้งแต่เช้านะครับเพิ่งเสร็จตอนค่ำนะครับล้าง มันต้องล้างก่อนนะครับมันต้องล้างต้องขัดก่อนนะครับหลังจากขัดเราก็มาทาสีรองพื้นนะครับนี่ นะ ก็เป็นบุญนะครับเป็นกุศลนะครับวันนี้วันพระพอดีนะครับก็เป็นบุญนะครับ นะสำหรับ ผู้ที่ร่วมทำบุญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น แม่เก่งนะครับหรือว่าพี่วันอะไรต่างๆหรือว่าน้องใหม่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็พี่พระอะไรต่างๆนะครับที่มาร่วมกันทำเมื่อเช้านะครับก็บุญนี้นะครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็เข้าทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ได้บุญร่วมๆกันไปนะครับ อันนี้สีรองพื้นนะครับใช้แบบของดีเลยของแท้ ของแพงด้วยปัญหามัน <laughs> อันนี้คือเรารองพื้นไว้ก่อนนะครับ รองพื้นแล้วก็จะนำสี หลักนะครับมาทาทับอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะพยพระท่าแม่เจ้านั่นนะ มา นั่นเขาก็จะไปกันเนาะ นั่นไปปลาใส่อีกเขาก็ไปปลากัน
มาคุยกันก่อนเจ้า
มาคุยกันก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราลองพื้นก่อนนะครับสีรองพื้นนะครับก็รอบๆเลยเนาะก็ใช้เวลานานอยู่นะครับแต่ถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็ เดี๋ยวค่อยรอว่า พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างเข้ามาอีกนะครับก็ช่างเขารับเหมาเรียบร้อยนะครับผมก็ได้จัดการบริหารเรียบร้อยนะครับก็ช่างเขา เถอะนะครับให้เขาทำเถอะ แล้วก็พี่เพชรด้วยนะครับพี่เพชรกับช่างแล้วก็จะมีมาอีกนะครับ อันนี้ก็รองพื้นนะครับหลังจากมันก็ต้องหลายขั้นตอนนะครับมันก็ต้องขัดก่อนนะครับขัดแล้วก็ล้างนะครับพอล้างเสร็จแล้วก็มาทารองพื้นแบบนี้นะครับเมื่อรองพื้นเสร็จก็จะเอาสีหลักเลยมาใส่นะครับก็จะสีเดิมนะก็จะเป็นสีขาวนะครับ เริ่มใหม่แล้ว ไอ้จุกไอ้จุก จุก ก็มาช่วยนะครับก็มาช่วยช่างเขานะครับมาช่วยช่างหน่อยสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่างก็กลับไปแล้วนะครับก็มาทำนะครับเพื่อว่า ได้บุญได้กุศลนะครับนะ จะให้ช่างทำอย่างเดียวเลยบางทีบุญมันอาจจะไม่ได้เข้านะครับแต่มันก็เข้าอยู่นั่นแหละนะก็ ให้ช่างเขามาทำอีกให้มันเสร็จ นะครับหลังจากที่ผมก็ปฏิบัติหน้าที่ทั้งวันนะครับก็ไม่มีเวลานะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จ้าง ช่างเขานะครับ ก็ มันจะไม่เสร็จนะครับ คือผมก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่มีเวลามาทำนะก็เลยต้องจำเป็นต้องให้ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านมาทำนะครับ มาทานะก็จ้างเขานะครับเขาก็เป็นช่างสีอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับ การทาสีนะครับรอบ โบสถ์นะครับ การทาสีรอบโบสถ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวช่างเขาก็กลับมานะครับทำตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับตอนเช้านะเดี๋ยวเขาก็มาทำต่อนะวันนี้ก็มาช่วยเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากที่ผมปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็เข้าเวรทั้งวันนะครับ เข้าเวรเข้ายามอะไรนะก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ได้มาทาสีรองพื้นนะครับ สักหน่อยก็ยังดีนะครับนะเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับ กลับไปหาทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ที่กดติดตามนะครับ ที่กดถูกใจหรือที่คอยสนับสนุนต่างๆนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับ กลับไปหานะครับ แนวหลังทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะบุญกุศลใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเล็กน้อยใหญ่มากนะครับ การที่สนับสนุนอาหารหมาอาหารแมวต่างๆนะครับ ก็ได้บุญได้กุศลไปร่วมๆกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่หลายๆเรื่องราวนะครับ ที่เกี่ยวกับการที่ผมนะครับรับฟังผมทำคลิปอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามผู้ที่สนับสนุนตลอดมานะครับ ผู้ที่คอย support อยู่ตลอดมานะครับ ทุกเรื่องราวนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ ก็เรื่องราวก็มีอยู่ว่านะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจอยู่ตลอดมานะครับ ไม่ว่าทุกส่วนนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูนะครับ มา ให้กำลังใจต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับนะครับเรื่องราวการ ที่ผมนะครับ จะกลับบ้านไปหาน้ำผึ้งนะครับ ไปเอาน้ำผึ้งอะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อยติดต่อมานะครับ ติดต่อมาอยู่ใน ไลน์ผมนะครับ เป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสั่งจองอะไรก็แล้วแต่นะครับ เบอร์ ID Line นะครับ อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปนะครับ อยู่ในYouTube เองนะครับ YouTube เองนั่นแหละนะครับ กดเข้าไปอยู่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับข้อมูลติดต่อผมนะครับ ถ้าใครต้องการอยากได้น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งเดือน 4 เดือน 5 นะครับ หรือเดือน 5 15 ค่ำนะครับ 15 ค่ำนี่เดี๋ยวผมค่อยดูนะครับ คืนนี้เขาจะเอาเขาจะได้กี่ขวดนะครับ ก็มันลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็หาน้ำผึ้งอะไรมันลำบากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าจะไฟไหม้ป่าอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ปิดป่านะครับ มันก็ขึ้นไปหานะครับลำบากนะครับ ก็หาลำบากนะครับสำหรับน้ำผึ้งป่าแห่งเทือกเขาพนมดงรักนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอนาจรวยอำเภอน้ำยืนนะครับอำเภอบุญทลิกนะครับ เป็นเทือกเขาของพนมดงรักหมดเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ มาชมนะครับ การเปลี่ยนถ่ายนะครับ สีของกำแพงโบสถ์ใหม่นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะครับ ทุกคนนะครับ ทุกเหล่าทุกคนนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่สนับสนุนหรือเป็นกำลังใจนะครับ หรือคอยติดตามคอยรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก็ ไปทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันใหม่นะครับทำคลิปแนวใหม่นะครับ แนวอื่นนะครับ เรื่องใดค่อยติดตามกันใหม่นะครับ ว่าผมจะสื่อออกมาแนวไหนนะครับ วันนี้ก็เอาบุญนะครับมาฝากวันนี้วันพระด้วยนะครับ ขึ้น 15 ค่ำนะครับ เดือน 5 นะครับน้ำผึ้งถ้าจะเอาวันนี้นะครับ ก็ต้องดูเดือนดูดวงจันทร์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันสว่างเกินไปมันก็อันตรายนะครับน้ำผึ้งเดือน5นะครับ15 ค่ำวันนี้เขาต้องขึ้นต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีวิชาไม่มีอะไรที่ว่าไปต่อกรกับอาถรรพ์ป่าต่างๆนะครับ อาถรรพ์ผึ้งอาถรรพ์ต้นไม้เขาเรียกว่าพลายผึ้งนั่นเองนะครับ มันก็จะมีเรื่องราวการเอายากลำบากนะครับ บางคนเราไปจองไว้แบบนี้ ผมไปซื้อไว้แบบนี้นะครับ บางคนก็ไปใส่ของไว้แล้วนะครับ เอาผมผีแม่ไม้ไปใส่นะครับ เอาตลับนวดตลับครีมเอาธูปไปปักนะครับ บางทีมันมีการที่อิจฉากันนะครับ เรื่องราวของน้ำผึ้งเดือน 5 15 ค่ำมันก็ยากลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ขวดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับใครสนใจน้ำผึ้งเดือน5นะครับหรือเดือน 4 เดือน5นะครับก็ทักกันเข้ามานะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ผมกลับรอบนี้เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ แต่ไม่ต้องรีบนะครับ ระยะเวลาไม่ได้รีบนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่จัดส่งให้แน่นอนนะครับ แล้วก็รับปากนะครับว่าจะส่งก็ต้องส่งนะครับ ถ้าใครติดต่อผมมานะครับ ก็ต้องคุยนะครับ ติดต่อหลังๆเมื่อก่อนนะครับ บางทีผมก็ลืมนะครับ มันก็ลืมก็ทักเข้ามาใหม่นะครับ แล้วจะเริ่มต้นนะครับรายชื่อใหม่นะครับ ใครต้องการกี่ขวดนะครับ เอาง่ายๆเอาไม่ให้เกินขวดละ2ขวดนะครับ2ขวดถึง3ขวดนะครับหยวนๆกันไปนะครับ ก็โอเคนะครับ เรื่องราวคราวหน้าคอยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ ขอให้บุญกุศลนี้นะครับที่ผมทำบุญกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่ร่วมบริจาคมานะครับทำบุญร่วมกันนะครับขอให้บุญนี้กลับไปหานะครับทุกคนนะครับ ขอให้กลับไปหานะครับโดยเร็ววันนะครับ โอเคนะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่โอเคครับ ไปทาสีแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำกินรับประทานอาหารไป